ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะไม่ว่าจะเป็นสกินปืน เอ เค มังกรหรือว่าสกาชมพู เอ็ก เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้โค้ดหรือว่าอยากได้สกินปืนไปเล่นแบบฟรีๆนะครับก็สามารถกดติดตามแล้วก็เอาโค้ดในช่องพี่ไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆส่วนโค้ดพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้โค้ดหรือว่าอยากได้อะไรก็ลงไปเอาที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับน้องเพราะว่าโค้ดมันใส่ได้ทุกคนเนาะแต่ว่ากิจกรรมตรงที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับใส่ไม่ได้ทุกคนนะครับใส่ได้แค่คนเดียวนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะเพราะว่าพี่ให้โหวตวันเสาร์นะครับจะเป็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองให้น้องๆโหวตแล้วก็วันนี้พี่จะมาแจกของนะครับน้องๆอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับส่วนโค้ดก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูคลิปพี่ก่อนนะครับว่าพี่จะแจกอะไรนะครับน้องๆเดี๋ยวน้องไม่ทันเพื่อนเนาะ น้องๆจำได้ไหมว่าวันเสาร์นะครับพี่ให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนาะแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่จะมาสรุปนะครับว่าหมายเลขอะไรเป็นหมายเลขชนะนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่มาสรุปแล้วนะครับก็คือหมายเลขสองชนะนะครับน้องๆเพราะว่ามีคนอยากได้บัตร Garena เยอะมากนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกบัตร Garena นะครับวันนี้สำหรับใครที่รอบัตร Garena อยู่แล้วนะครับก็ติดตามได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาตัวเลขนะครับขึ้นไว้อยู่ตรงคลิปนะครับก็ตาดีนิดนึงนะครับน้องๆพี่จะทำเป็นตัวใสๆไว้เนาะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอแนะนำตัวเลยสักนิดนึงเนาะคลิปพี่นะครับทำเกี่ยวกับการแจกโค้ดแจกสกินปืนแล้วก็รายงานกิจกรรมนะครับน้องๆแล้วก็ทุกๆสัปดาห์จะมีการแจกโค้ดใหญ่หรือว่าแจกโค้ดทำขึ้นมาเองนะครับแล้วก็แจกบัตร Garena ด้วยแจกตัวละครด้วยแล้วก็ แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็แจกสกินปืนบ้างนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับแต่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเวลาพี่ลงคลิปนะครับก็จะประมาณนี้เพราะว่าถ้าพี่ลงคลิปไปถ้าไม่กดกระดิ่งมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับน้องๆก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากมี clan อยู่หรือว่ายังไม่มี clan อยู่นะครับหรือว่าอยากออกจาก clan เก่ามาเข้า clan ใหม่นะครับวันนี้นะครับพี่สร้าง clan ใหม่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเข้า clan พี่ก็สามารถมา test กับ clan พี่ได้แล้วก็ที่ปรึกษา clan พี่ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากเข้า clan ของพี่นะครับส่วนกิจกรรมก็มีหลากหลายมากมายนะครับก็มีแจกเพชรแจกตัวละครแล้วก็แจกอะไรต่างๆมากมายนะครับสำหรับ clan ของพี่เนาะก็จะประมาณนี้เลยใครที่เป็นลูก clan ของพี่ก็ถือว่ารวยกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่สุ่มแจกบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อก็มาติดตามคลิปพี่ได้เนาะนี่นะครับน้องๆแบบวันนี้เลยนะครับพี่จะแจกนะครับนี่นะครับพี่จะสุ่มแจกแบบนี้เลยนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่ออย่างนี้นะครับก็อยากเปลี่ยนชื่อใหม่อะไรยังไงนะครับก็ ทำตามกิจกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับน้องๆแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อแบบน้องคนนี้นะครับพี่ก็ทำการสุ่มแจกแบบนี้ให้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะเขาก็ได้แบบฟรีๆนะครับเขาก็คงจะดีใจนะครับน้องๆกับคนนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนพี่ก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับก็เหลือที่ สี่ร้อยยี่สิบ เพชรเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยน้องๆสำหรับใครที่อยากได้บัตรเป็นชื่อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็แบบไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับเพราะว่าเพียงแต่น้องมาดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับมาดูคลิปพี่ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยก็แบบง่ายๆกับกิจกรรมของนะครับที่พี่จะแจกนะครับน้องๆพี่แบบคนไหนโดนใจพี่ก็จะแจกเลยนะครับงั้นเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับน้องๆสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับส่วนเซิร์ฟ advance เดี๋ยวพี่จะรายงานอีกทีหลังเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปพี่ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอรายงานกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับกิจกรรมตัวแรกก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ top up สาม ปี Free Fire นะครับน้องๆก็แบบว่าเติมเพชรครบตามจำนวนที่เขาบอกน้องๆเนาะไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า เพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โปรไฟล์ rare ๆหรือว่าพื้นหลัง rare ๆนะครับก็สามารถเติมเพชรได้นะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับสำหรับใครที่เล่นตัวละครผู้ชายหรือว่าเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับก็เข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็เข้าไปที่กล่องนะครับน้องๆก็กล่องหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชรเองนะครับก็สามารถเลือกสุ่มได้นะครับในนั้นก็มีหลากหลายเนาะไอเทมนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นไอเทมซุดหรือว่าไอเทมอะไรก็มีหลากหลายมากมายนะครับสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมตัวนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในกิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากมีตัวละครเล่นนะครับแต่ไม่ใช่ตัวละครถาวรเนาะก็เป็นแบบว่าตัวละครเช่าสามวันนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆครับเข้าไปทำลายรถสิบห้าคันแล้วก็ลงไปวิ่งในเกมนะครับน้องๆนอกจาก โหมดสร้างห้องนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่เล่นนะครับก็จะประมาณนี้เลยก็จะได้ตัวละครประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายฟรีก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสามวันเนาะก็สามารถลงไปวิ่งแล้วก็ไปทำลายรถได้นะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมก็มีแต่วิ่งแล้วก็ทำลายรถสิบห้าคันนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือกิจกรรมของโปรไฟล์เนาะก็แบบว่ามันเป็นกิจกรรมแบบว่าโปรไฟล์นะครับน้องๆก็แบบโปรไฟล์เป็นหัวโตแบบว่าน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โปรไฟล์แบบนี้ก็ทำตามกิจกรรมที่เขาบอกเนาะน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับน้องสำหรับโปรไฟล์เนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ก็ไปเล่นได้นะครับน้องกับกิจกรรมตัวนี้เนาะก็เป็นกิจกรรมโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่อมานะครับน้องก็เป็นกิจกรรมการ์ด Booyah ตัวนี้นะครับก็แบบว่าถ้าไปสุ่มการ์ด Booyah ตัวนี้นะครับอยู่ที่ Lucky Royale นะครับน้องๆก็สามารถมาแลกปืนตรงนี้ได้เนาะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สิบสี่ หรือว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด หรือว่า สเปซนะครับน้องก็มีในนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นหรือว่าใครที่อยากสุ่มกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เข้าไปสุ่มใน Lucky Royale นะครับน้องก็สามารถมาเลือกแลก skin ในนี้ได้เนาะหนึ่ง skin นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับไม่ได้มีบ่อยนะครับน้องๆกับกิจกรรมแบบนี้เนาะก็ถือว่าใครที่อยากได้ skin ตัวไหนก็เลือกแลกได้เลยนะครับน้องๆแต่ไม่ใช่สำหรับสายฟรีเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับเพราะว่าที่พี่รายงานมาที่พี่เห็นนะครับหรือว่าที่เข้ามาเซิร์ฟหลังนะครับก็น่าจะมีเท่านี้งั้นเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างเนาะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาในร้านค้ากันบ้างนะครับน้องๆที่เขาแนะนำมาก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับน้องๆก็คือชุดลิงตัวนี้เนาะก็ในนั้นก็มีหลากหลายไอเทมนะครับน้องไม่ว่าจะเป็น ice wall หรือว่าท่าทางนะครับก็ถือว่าใครที่อยากสุ่มก็สามารถไปสุ่มได้นะครับก็มีตั้งแต่ ยี่สิบ เพชรแล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะถ้าเราสุ่มพิเศษก็อยู่ที่ ห้าสิบ เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่อยากสุ่มก็สามารถไปสุ่มได้นะครับน้องๆส่วนกิจกรรมตรงอื่นนะครับก็ยังไม่มีเนาะน้องๆเนาะก็ยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีกิจกรรมเดียวนี่นะครับก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หน้านะครับก็น่าจะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องสุ่มนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายนะครับที่พี่รายงานไปเมื่อกี้นี้เนาะก็เป็นกล่องสุ่มตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถเลือกสุ่มได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายนะครับเพราะว่าในนี้ก็มีทั้งตัวละครผู้หญิง หรือว่าไม่ใช่ตัวละครสิเออเป็นซุปผู้หญิงแล้วก็ซุปผู้ชายนะครับน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ skin ปืนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเพราะว่าพี่จะทำการแจกเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ skin ปืนตัวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ skin ปืนนะครับน้องก็เลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เค มังกรหรือว่าอะไรมากมายนะครับก็สามารถสุ่มได้เออไม่ใช่สุ่มได้สิก็สามารถอะไรที่แจกได้ก็เดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้ดีกว่าเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆแล้วก็ เอ็ม แปด ก็ยังแจกได้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้นะครับพี่ก็จะทำการแจกให้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆกับกล่องปืนพวกนี้นะครับก็สามารถเลือกสุ่มได้หรือว่า มาสุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะทำการคอมเมนต์ให้พี่แจกให้ก็ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ปืนตัวไหนก็บอกพี่นะครับแล้วก็ในส่วนของต่อมานะครับน้องๆเพียงแต่น้องดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปพี่นะครับก็จะเป็นเหมือนต้นคลิปนะครับน้องๆแบบว่าพี่จะทำการแจกบัตรเปลี่ยนชื่อให้เนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากเปลี่ยนชื่อในเกมนะครับน้องๆแบบว่าเบื่อเนาะก็จะทำการแจกให้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็เพียงแต่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับน้องๆที่สำคัญก่อนนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับเพื่อพี่อัพคลิปลงไปก็จะไม่พลาดเนาะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับน้องๆก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับเออยังไม่หมดเท่านี้สิยังเหลือกิจกรรมหนึงนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมของพี่นะครับในช่องของพี่เองนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับดูคลิปพี่นะครับจนถึง หมื่นห้าพัน วิวนะครับน้องๆก็จะได้ตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวกันแบบฟรีๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะเพียงแต่ดูคลิปพี่ให้จบนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆใช่ไหมครับดูคลิปพี่จบน้องๆก็ได้ตัวละครเอล็อกไปหนึ่งตัวก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับที่พี่อัปเดตกิจกรรมให้ดูแล้วก็มาแจกโค้ดด้วยแล้วก็มาแจกบัตร Garena ด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับน้องแล้วก็สำหรับน้องคนไหนครับที่อยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องคนที่เข้ามาใหม่นะครับคนที่เป็นสมาชิกใหม่เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ช่องของพี่นะครับทำการแจกของเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็น่าจะรู้ดีเนาะเพราะว่าพี่แจกทุกอาทิตย์หรือว่าทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ส่วนคนที่อยากเข้า clan นะครับน้องๆก็สามารถมา test กับพี่ได้เนาะโดยตรงเลยนะครับน้องๆแล้วก็ test กับที่ปรึกษาพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะแล้วก็ไม่ใช่ลิงก์สิพี่จะทิ้งอ่ะ ยู ไอ ดี clan ไว้ให้เนาะแล้วก็สามารถเข้ามา test ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะ test test แบบไหนหรอแบบหลายๆคนยังสงสัยใช่ไหมครับก็แล้วแต่แหละครับน้องถนัดปืนอะไรก็สามารถมา test กับพี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกซอง snipe หรือว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าพี่เล่นได้เบิดนะครับก็สามารถเข้ามา test ได้นะครับก็ชนะพี่สองเกมเนาะก็จะเป็นเล่น สี่ วี สี่ นะครับก็ชนะพี่สองเกมได้ก็จะได้เข้า clan กันเลยนะครับน้องก็แบบง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเข้า clan ก็ง่ายๆเนาะชนะพี่สองเกมก็ได้เข้านะครับแต่ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้เข้านะครับน้องก็โอกาสหน้าก็ยังมีนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากเข้า clan ของพี่นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทำตามกฎนะครับก็แบบว่า เปลี่ยนชื่อด้วยแล้วก็ แบบว่าทำทัวร์นาเมนต์นะครับน้องๆต่างๆมากมายเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องบ๊ายบาย